โอ้โหสิบล้านทองครับผมโอ้โหเยอะมาก สิบล้านทองครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับมีกิจกรรมจี้คลางเข้ามาครับเป็นจี้คลางเดิมนั่นเองครับแต่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสามารถนั่นเองครับ มาในรูปแบบแจ็คพอตครับแล้วก็มีอีเวนต์จี้คลาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาด้วยครับ ก็มาดูกันเลยครับว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างครับ จี้คลางใหม่แต่ตัวเดิมครับแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาครับก็เป็นจี้ เทมโพลีนนั่นเองครับเทมโพลีนนำโชคครับ ความสามารถของจี้คลางนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองครับจะสามารถเด้งไปพื้นที่เมืองไหนก็ได้ครับภายในแถวเดียวกันครับก็เพิ่มมาเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็หาได้จากการสุ่มแจ็คพอตให้เจอจี้ตัวนี้นะครับก็เป็นจี้ดอกกุหลาบนั่นเองครับ สะสมจี้ดอกกุหลาบให้ครบห้าอันครับก็สามารถเอามาแลกตั๋วสุ่มจี้คลางได้ทันทีครับ ก็จะมีสองแบบนะครับทั้งสองแบบนี้ก็จะมีจี้ตัวใหม่อยู่ในกล่องด้วยครับ ก็คือต้องหาจากแจ็คพอตครับสุ่มให้เจอดอกกุหลาบห้าอันครับแล้วก็มาต้องมาลุ้นในอีกทีใน ตั๋วสุ่มจี้คลางครับผม ส่วนจี้ดอกทิวลิปนี้ก็สามารถเอาไป แลกเป็นลูกบาศก์เพชรได้ครับ ส่วนในกิจกรรมนี้ครับจะมีจี้อารีนาหรือว่าจี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็คืออันนี้เลยครับก็จะเป็นจี้ที่ออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับจี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ก็หาได้จากการเล่นในด่านแผนที่ต่างๆครับก็หนึ่งด่านจะมาให้หนึ่งชิ้นนั่นเองครับ ก็ต้องเล่นได้ครบทั้งหมดครับถึงจะได้มาต่อหนึ่งชิ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าขี้เกียจลงไปเล่นในด่านต่างๆเพื่อจะรับจี้เหล่านี้มาครับก็สามารถแลกด้วยคิตตันได้ครับก็หนึ่งอันมีมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบคิตตันครับ ก็มีทั้งหมดหกอันนะครับก็สามารถเอามาแลกกับคิตตันได้เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบคิตตันนั่นเองครับ โอเคครับก็มาสุ่มแจ็คพอตกันเลยครับผมเป็นสุ่มแจ็คพอต ในเซิร์ฟญี่ปุ่นครับก็สุ่มด้วยห้าคนเจกับสิบเพชรครับ ก็สิ่งที่ต้องการก็คือดอกกุหลาบห้าดอกครับซึ่งเอาไปแลกเป็นกล่องสุ่มจี้คลังทางซ้ายเลยครับ ก็กล่องสุ่มจี้คลังทางซ้าย ที่เราแลกครับก็มีตามดังรูปที่เห็นเลยครับว่ามีจี้อะไรบ้างต่างๆครับ ก็ไปสุ่มแจ็คพอตกันเลยนะครับวันนี้มีอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเพชรครับมาดูนะครับว่าจะได้ของนี้หรือไม่ครับอันแรกกดไปแล้วยี่สิบคิตตัน นี่ครับจี้ดอกกุหลาบมาแล้วครับหนึ่งชิ้นนั่นเองสุดยอดเลยครับขาดอีกสี่ชิ้นครับ สิบเพชรครับผมมีเจ็ดร้อยเพชรด้วยครับตรงกลางแต่กดไม่โดน หนึ่งหมื่นทอง ตรงกลางอีกครั้ง สิบเพชร หนึ่งร้อยคิตตันครับผม หนึ่งหมื่นทอง ต้องการดอกกุหลาบอีกสี่ชิ้นครับยี่สิบเพชร ยี่สิบคิตตันครับผม ทางซ้ายสามหมื่นทอง สามหมื่นทองอีกครั้ง กล่องสมบัติครับ สิบเพชร ออกยากมากเลยครับสำหรับจี้ดอกกุหลาบนั่นเองครับ มาแล้วครับอันที่สองครับพูดถึงก็มาเลยครับผม ขาดอีกสามชิ้นครับผมไปดูกันต่อเลย หนึ่งหมื่นทอง ห้าหมื่นคิตตันห้าหมื่นทองครับพูดผิด หนึ่งหมื่นทองอีกแล้ว ห้าหมื่นทองครับตอนนี้เหลือเพชรอยู่สามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วครับจาก ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ใช้ไปสองร้อยเพชรแล้วครับแป๊บเดียว มาสุ่มกันด้วยกุญแจบ้างนะครับว่าจะได้ของดีหรือไม่ครับ หนึ่งหมื่นทองครับผม หนึ่งหมื่นทองอีกแล้ว ห้าสิบคิตตัน สามหมื่นทองครับ ได้ดอกกุหลาบแค่สองชิ้นเองครับแล้วก็ไม่โผล่มาเลย ยี่สิบเพชร ดอกกุหลาบชิ้นที่สามครับสุดยอด กว่าจะออกมาสักชิ้นนี่ยากเหลือเกิน หนึ่งหมื่นทองครับ สิบเพชรเพชรน่าจะหมดแล้วครับงานนี้ครับ ออกยากมากเลย ดอกกุหลาบชิ้นที่สี่ครับขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ต้องไปลุ้นอีกทีครับว่าจะได้ที่อะไรครับ ลุ้นหลายทอดมากเลยครับผมห้าหมื่นทอง ห้าหมื่นครับขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นหาให้เจอครับ สามหมื่นตอนนี้เพชรเหลือสองร้อยห้าสิบห้าเพชรแล้วครับสุ่มกันต่อเลยหนึ่งหมื่นเพชร หนึ่งหมื่นทองครับ หนึ่งหมื่นทองครับผม กล่องสมบัติระดับสูง ห้าหมื่นทองโอ้ไม่ออกเลยครับ ห้าหมื่นทองทองเยอะแล้ว โอ้โหสิบล้านทองครับผมโอ้โหเยอะมาก สิบล้านทองครับ แต่ทองเกมเศรษฐีญี่ปุ่นผมมีสามสิบสี่ล้านแล้วครับ ต้องการจี้ดอกกุหลาบครับหนึ่งชิ้น สามหมื่นทองครับผม หนึ่งแสนทอง โอ้แพ็คมากแพ็คมามากครับ สิบเพชรครับผมมาส่งกันต่อเลย สามหมื่นทองตอนนี้เพชรเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วครับเร็วมากเลย หนึ่งหมื่นทองครับดอกกุหลาบอยู่ไหน ยี่สิบคิตตัน สามหมื่นทองครับผม สามแสนสุดยอด สามหมื่นทองครับ ยี่สิบคิตตัน ขอรีโหลดครับเหลือเจ็ดสิบห้าเพชรสุดท้ายครับ ดอกกุหลาบอยู่ไหนสิบเพชร หนึ่งหมื่นทอง สามสิบคิตัน ดอกกุหลาบจ๋าไปไหนแล้ว หนึ่งหมื่นทองครับผม ยี่สิบคิตัน แค่ดอกเดียวเท่านั้นครับเพชรหมดจนได้ครับมาดูเลยว่าได้อะไรมาบ้างครับ รับของรางวัลกันเลย ได้คืนมาหนึ่งร้อยสิบเพชรครับกับทองโอ้โหเยอะมาก ได้ทองมาสิบเอ็ดล้านครับแล้วก็คิตันสองร้อยแปดสิบคิตันครับ โอ้โหทองได้มาสี่สิบห้าล้านแล้วครับ ยอดรวมทองครับสี่สิบห้าล้านแล้วครับ โคตรเยอะเลย สิบเพชรครับผม ต้องการดอกกุหลาบแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นครับไม่ออกมาเลย สามหมื่นทองครับ ห้าหมื่นทอง กล่องสุ่มสมบัติระดับสูง ดอกกุหลาบไม่ออกมาเลยครับผม สิบเพชร ห้าสิบคิตตันครับผม ดอกกุหลาบชิ้นที่ห้ามาแล้วครับก็ได้ออกไปแลกสักทีครับ รออยู่ตั้งนานกว่าจะออกมาครับ ดอกกุหลาบชิ้นที่หกครับโอ้ย ออกมาสองครั้งรวดเลยพอจะมาก็มาเยอะเหลือเกินครับ สามหมื่นทองมาส่งให้เพชรหมดกันเลยนะครับก็หมดเลยครับ มาดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง ได้มายี่สิบ เพชรครับกับเจ็ดสิบคิตตันครับครั้งนี้ครับก็ไปแลกจี้คลังกันเลยนะครับว่าจะได้จี้อะไรครับ มารับจี้ดอกกุหลาบกันก่อนเลยครับก็ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยก็หกร้อยกว่าเพชรครับ ได้มาแค่ห้าชิ้นเองครับ ห้าร้อยกว่าเพชรครับผมใช้เยอะมากเลย ได้มาหกชิ้นครับไม่ใช่ห้าชิ้นครับ โอเคครับไปลองแลก จี้คลังเลยนะครับ โอเคครับก็มาถึงช่วงที่รอคอยแล้วก็มาแลกจี้คลังกันเลยครับว่าจะได้จี้อะไรครับก็ผมขอแลกเป็นจี้อันแรกนะกล่องแรกนั่นเองครับ มาดูเลยว่าจะสุ่มได้จี้ใหม่หรือเปล่าครับกดไปแล้ว ชื่อขึ้นแล้วครับมาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้จี้ใหม่หรือไม่ครับ หนึ่งสองสามกดไปแล้วครับผม พาง เป็นจี้ระฆังครับโอ้โหนี่ห้าร้อยเพชรแลกจี้ระฆังอันเดียวเลยเนี่ย ไม่คุ้มเลยครับผม ห้าร้อยเพชรครับไม่ใช่น้อยๆเลย โอเคครับก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ใครชอบก็สามารถเอาไปเล่นกันได้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันในทีคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ